สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ปั๊มจุดนัดพบค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ริมถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ จุดนัดพบค่ะ จุดนัดพบสะดวกมากๆค่ะ เป็นปั๊มที่ใหญ่มากๆนะคะ มีร้านค้ามากมายค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดด้วย เดินพาชมก่อนนะคะ ใครลงจากทางด่วนดินแดงมานะคะ ผ่านหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกมาสักพักหนึ่งนะคะ ชิดซ้ายได้เลยค่ะ ปั๊มนี้สะดวกนะคะ ใหญ่มากๆค่ะ รถคันนี้น่ารักไหมคะ ดูแม็กค่ะ สวัสดี สวัสดีกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่อยู่ในสถานการณ์บรรยากาศการออกต่างจังหวัดกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีนะคะ ได้ยินเสียงชัดกดหนึ่งให้หน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ตอนนี้หน่อยไม่ได้ใส่แมสต้องรีบรีบไลฟ์นิดนึงค่ะ ผ่านมาแล้วเห็น เอส แอนด์ พี ไหมคะ มีหลายร้านมากๆค่ะ อืม เกี๊ยวซ่าทอดค่ะ เกี๊ยวซ่าทอด มี Texas Chicken ค่ะ มีติ่มซำด้วยนะคะ ติ่มซำด้วยค่ะ มีแดดดี้โดค่ะ น่ารักไหมคะ ห้องน้ำก็สะอาดค่ะ พาไปชมห้องน้ำก่อน นี่ใครมี แพ็กเกจ ต่างๆนะคะ ฝากไว้ได้ค่ะ ห้องน้ำค่ะ นะคะฝาก สัมภาระ ไว้ได้ชั่วคราวอเมซอนก็มีค่ะ หน่อยจะชอบตัวนี้มากเลยเดี๋ยวหน่อยต้องมา ถ่ายรูปคู่กันหน่อย น่ารักค่ะ คาเฟ่อเมซอน อ่าต้องไปชมปลาหน่อยนะคะ ไปชมปลานิดนึงมีไหมวันนี้ ไม่มีเหลือแล้วเหลือแต่น้ำตกอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้ใส่แมสต้องเดินเร็วนิดนึงนะคะ Golden Place ก็มีค่ะทุกอย่างพร้อมสรรพที่นี่นะคะ ปั๊มนี้เป็นปั๊มปตท ริมถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ ลงจากทางด่วนดินแดงอยู่ซ้ายมือนะคะ เลยโรงพยาบาลฐานผศึกมานิดเดียวค่ะ Golden Place ค่ะ เดี๋ยวจบรอบหนึ่งแล้วก็ปิดจบไลฟ์นะคะ Black Canyon ค่ะ เย็นตาโฟค่ะ ราเมงค่ะ Japanese Casual Dining ค่ะ รองเท้าก็มีนะคะ ลด สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มาดูสิมีร้านไหนอีก ปังตอทองว้าวปังตอทองขายอะไรบ้างขาย เนื้ออือหือขายหมู มีแต่หมูฮะหมูค่ะ
ร้านไหนเนี่ย
Keen Station โอ้สงสัยจะปิดค่ะ Low Fat Suntan Your Space ค่ะ ยังปิดอยู่นะคะ เสื้อน่ารักค่ะ ขอดูร้านสุดท้ายสิว้าว Fit Space ใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากแล้วก็มีที่จอดรถมากมาย โอเค วนหนึ่งรอบแล้ว เดี๋ยว bye bye กันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว สิบเอ็ดโมงกว่านะคะเจอกันที่ฟิว เจอร์พาร์ครังสิตค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกัน สิบเอ็ดโมงกว่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะชาบูชิ